จังหวัดเพชรบูรณ์มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาล้อมรอบคล้ายรูปเกือกม้า พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 12,668 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 7.9 ล้านไร่ มีเนื้อที่ทางการเกษตร 3.2 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 41.42 พื้นที่ป่า 2.5 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 32.52 โดยมีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสายหลัก แบ่งเขตการปกครองเป็น 11 อำเภอ 117 ตำบล 1,439 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 128 แห่ง มีประชากรประมาณ 900,000 คนเศษ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดต่อคน ณ ปี 2564 เท่ากับ 88,485 บาทต่อคน โดยเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์พึ่งพาภาคบริการเป็นหลัก จังหวัดเพชรบูรณ์มีพันธกิจที่มุ่งมั่น ส่งเสริมเกษตรปลอดภัย และสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร พัฒนาและยกระดับการท่องเที่ยวทุกมิติ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงของสังคม รวมทั้งรักษาความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และยกระดับขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ และการบริการภาครัฐ เพื่อมุ่งไปสู่การเป็นเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน โดยกำหนด positioning หรือจุดยืนทางยุทธศาสตร์ไว้ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านเกษตร เน้นการพัฒนาเกษตรปลอดภัย และเกษตรมูลค่าสูง 2. ด้านท่องเที่ยว เน้นการท่องเที่ยวธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรณีวิทยา 3. ด้านสังคม คุณภาพชีวิต เน้นให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์มีคุณภาพชีวิตที่ดี 4. ด้านการค้าการลงทุน เน้นการเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการค้าการลงทุน ตามแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจสายตะวันออกถึงตะวันตก หรือ East West Economic Corridor และ LIMEC 5. ด้านอุตสาหกรรม เน้นอุตสาหกรรมการเกษตร และอุตสาหกรรมสีเขียว โดยกำหนดเป้าหมายการพัฒนาภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ไว้ว่า ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน และกำหนดประเด็นการพัฒนาเอาไว้ 5 ประเด็น ดังนี้ 1. การส่งเสริมเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร 2. ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่ม 3. ยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงอย่างเท่าเทียม 4. การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน 5. ยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันทางเศรษฐกิจ สำหรับการพัฒนาท้องถิ่น จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดขับเคลื่อนวาระจังหวัด ภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียง มาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เพื่อมุ่งเป้าหมายให้ประชาชน กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา บนพื้นฐานปัจจัย 4 โดยการสร้างความมั่นคง 5 ด้าน ประกอบด้วย ความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ความมั่นคงด้านรายได้ ความมั่นคงด้านสุขภาพ และความมั่นคงด้านสังคม โดยเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงาน ส่วนราชการภายในจังหวัด ภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสู่ความยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกลุ่มเป้าหมายการให้ความช่วยเหลือครัวเรือน ตามระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ TPMAP จำนวน 3,801 ครัวเรือน ซึ่งผลการดำเนินการโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงระยะที่ 3 ในปีงบประมาณ 2566 ประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับประโยชน์จากโครงการจำนวน 237,965 ครัวเรือน ซึ่งครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย TPMAP ในส่วนของการพัฒนาการท่องเที่ยว จังหวัดเพชรบูรณ์มีแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ประเพณีที่สำคัญ อาทิ เขาค้อ ภูทับเบิก พุทธอุทยานเพชรบุระ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดป่าภูทับเบิก อุทยานแห่งชาติตาดหมอก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติเขาค้อ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติทางธรณีวิทยา อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลก หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย พิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อและการสู้รบ หรือฐานยิงสนับสนุนอิทธิ พิพิธภัณฑ์หล่มสัก ถนนคนเดินไทยหล่ม ศูนย์วัฒนธรรมหล่มเก่า ประตูสู่ดินแดนล้านช้างหลวงพระบาง หอนิทรรศการอุ้มพระดำน้ำ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลก ประเพณีปีใหม่ม้งอำเภอเขาค้อ เทศกาลงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประเพณีบุญบั้งไฟเดือน 6 และผีตาโม่ และประเพณีเผาข้าวหลามอำเภอน้ำหนาว โดยเฉลี่ยแต่ละปี จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคน และมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 7,000 ล้านบาท จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิด เพชรบูรณ์ Smile City ซึ่งประกอบด้วยการเป็นเมืองกีฬา ดินแดนแห่งดนตรี มีอัตลักษณ์ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ มีอาหารการกินที่หลากหลายและเป็นอัตลักษณ์ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเป้าหมายให้เกิดรายได้แก่เศรษฐกิจฐานราก ทั้งชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ผ่านบริการทั้งโรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ร้านอาหาร สินค้าของฝากของที่ระลึก สินค้าอุปโภคบริโภค และภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยว ให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างครบวงจร